สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็นะครับ หลังจากฝนตกเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ พามาดูบรรยากาศที่ทุ่งนา ในแปลงปลูกพืช ตระกูลถั่ว มีถั่วพร้าแล้วก็ถั่วเขียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ถั่วพร้านะครับที่กำลังติด ฝัก นะครับ ถั่วเขียวก็คือเก็บ หมดไปแล้วนะครับก็อาจจะมี แซมปะปลายอยู่บ้านแต่ว่าก็จะปล่อยให้มัน ร่วงหล่นแล้วก็งอกเป็นต้นขึ้นมาใหม่เลยนะครับสำหรับถั่วเขียว มันก็จะห่างหน่อยนะครับถั่วพร้าที่ปลูกไว้นะครับ อันนี้คือซากของต้นถั่วเขียวนะครับ มันก็จะเหี่ยวแห้งตายไปแล้วครับเนี่ย ก็จะเหลือต้นที่มันแห้งๆกันแบบนี้นะครับ นี่ก็มี ติดฝักอยู่นะครับนี่ฝัก แก่แล้วเนี่ยเป็นเปลือกสีดำๆแบบนี้ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับเกือบทุกวันเลยครับช่วง 2-3 วันเนี่ย พอดีเราเก็บ ไม่ทันนะครับอันนี้ถั่วเขียวนะครับพอมันโดนฝนมันก็จะ อ่อนนุ่มนะครับเม็ดก็อาจจะบวมๆเราก็จะ ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับผม นี่ก็จะเหลือแค่ถั่วพระที่เราปล่อยให้มัน ติดฝักแล้วก็รอเก็บเกี่ยวช่วงน่าจะช่วงประมาณสัก ปลายเดือนเมษายนนะครับถึงต้นเดือนพฤษภาซึ่ง พอเราเก็บเสร็จแล้วก็จะไถกลบพอดีเลยนะครับ เนี่ยครับผม ฝักของถั่วดาบหรือถั่วพร้านะครับ ฝักหนึ่งก็จะมีประมาณสัก10เมล็ดนะครับ แล้วก็ต้นหนึ่งมีประมาณ 4-5 ฝักนะครับ เราก็จะเก็บไว้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ไว้สำหรับ ฤดูกาลต่อไปนะครับ นี่ก็ถั่วเขียวนะครับเป็นรุ่นที่3นะครับ ฝนตกมาครับก็ หลังจากที่มันร้อนอบอ้าวตั้งแต่ต้นเดือน มีนาคมนะครับพอช่วง กลางๆเดือนไปปลายเดือนก็เริ่มมีฝน มาบ้างนะครับ อันนี้เป็นต้น ยางนานะครับ เนี่ยเขียวชอุ่มงามเลยนะครับ ได้ผลิใบใหม่เขียว ตา นะครับ ก็จะมีต้น กระเจียวป่าที่ผมปลูกไว้ก็เริ่มทยอยออกดอกแล้วนะครับ นี่ครับ ก็แม่บ้านก็มา สับเอาดอกไปทำอาหารนะครับเกือบทุกวันนะฮะมันก็อาจจะ โผล่ดอกออกมาไม่ทันนะครับ อันนี้ก็เป็น ลำต้นของเขาที่มันเหี่ยวแห้งอยู่ในดินนะครับนี่ก็จะโผล่ ดอกออกมานี่ครับอันนี้คือเขากำลังแทง ดอกออกมาจากดินนะครับ ก็ปลูกครั้งเดียวก็อยู่ได้หลายปีนะครับต้นกระเจียวหรือบางแห่งก็เรียก ดอกดินนะครับปลูกง่ายมากครับ ผมแค่เอาขุดเอาเง่าหรือต้นของเขา ขุดหลุมแล้วก็ เอาหัวเอาเง่าลงดินเอาดินกบทับก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ยพอ เริ่มมีฝนมาดินมีความชุ่มชื้นเขาจะเริ่มทยอยออกดอกนะครับนี่อันนี้ก็2 ดอก ลักษณะของกระเจียวป่านะครับ ปีแรกเราปลูกแค่ต้นเดียวนะครับปีต่อไปเขาก็จะ แตกกอเป็น หลายต้นครับเราก็สามารถที่จะแยก นำไปปลูก พื้นที่อื่นได้นะครับเป็นการ ขยายพันธุ์ที่ง่ายนะครับสำหรับกระเจียวป่าเดี๋ยวนี้ในป่าธรรมชาติก็ หายากแล้วครับเพราะว่าคนอื่นเขาก็เอาไป ปลูกเหมือนกันนะครับ มันก็จะเหลือแค่ต้นเล็กๆนะครับ เนี่ย คันนาวันนี้เราก็จะ รอรุ่นช่วงหน้าฝนนะครับ รอรุ่นเห็ดละโงกเพราะว่า ก็เคยให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับ แถวนี้ก็เห็ดละโงกก็จะขึ้นประจำทุกปีก็น่าจะประมาณช่วงเดือน พฤษภานะครับ อันนี้คือเศษหญ้าเศษฟางที่เอามาคลุม ไว้นะครับ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นนะครับ บริเวณที่เห็ดละโงก เคยขึ้นบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ ต้นนี้ต้นสูงใหญ่ของเรานะครับ ที่ได้เก็บเห็ด ประจำเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นรากของต้นยางนาครับที่มัน โผล่พ้นขึ้นมาจาก ดินนะครับ มันโดนฝนกัดเซาะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับที่เป็น ขาวๆนี้น่าจะเป็นเชื้อราหรือสปอร์ของเห็ดนะครับก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่า พอดินมีความชุ่มชื้นเราเอาเศษหญ้าเศษฟางมาคลุมมันทับไปมันก็จะเกิดเป็นสปอร์เป็นลักษณะเส้นใยแบบนี้นะครับน่าจะเป็น เชื้อเห็ดนะครับ บริเวณนี้ก็จะ เป็นต้นกระเจียวนะครับ นี่ก็ เริ่มแทงดอก ขึ้นมานะครับแหลมๆพ้นจากดินนะครับ บริเวณนี้พอเข้าหน้าฝนนะครับ แทงดอกแทงใบมาก็จะเขียวชอุ่มเต็มคันนาเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นถั่วพร้าที่ทำการ ไถหว่านนารุ่นแรกๆนะครับช่วงก่อนปีใหม่นะครับ ฝักของเขาก็จะใกล้จะเริ่มแก่แล้วครับ ตัวนี้ก็ติดฝักค่อนข้างดกนะครับ 6-7 ฝักนะครับฝักนึงก็ประมาณ10 เมตรนะ จาก การ ขึ้นของถั่วพร้าแค่ต้นเดียวนะครับก็ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ ได้ทั้งปุ๋ยจาก เศษซาก ต้นซากใบของถั่วพร้าครับ ก็ได้ไนโตรเจนที่ถั่วพร้าดึง จากอากาศนะครับ ลงมาสู่ดินนะครับ ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะมี ต้นกระเจี๊ยบนะครับที่มันน่าจะติดมากับเมล็ด หรือว่าปุ๋ย ขี้วัวนะครับก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็เป็นถั่วเขียวรุ่น หลังครับที่ ไถหว่านพร้อมกับถั่วพาช่วงหลังปีใหม่นะครับประมาณ เกือบกลางเดือนมกราคมครับเขาจะเริ่ม สุก นะครับ นี่ผมถ้ามีเวลาก็จะมาเก็บนะครับเอาตัวไหนที่เป็นพวงเป็นช่อใหญ่ๆแบบนี้นะครับเก็บง่ายนะครับ เนี่ย ถ้าเก็บทั้งหมดก็ได้เยอะนะครับถั่วเขียว เดี๋ยวมาดูแปลงนี้นะครับ ก็ทั้งถั่วพร้าถั่วเขียว เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของเดือนมีนาคมนะครับ มันก็จะมีฝนลงมาครับมันก็จะ งอกงามเขียวชอุ่มแบบนี้นะครับท่านผู้ชม สำหรับการไถนะครับผมก็อาจจะ ให้รถไถใหญ่มาไถให้นะครับก็ต้องดูความพร้อมของตัวเองก่อนนะครับ ถ้าแดดไม่ร้อนเกินจนเกินไปผมก็อาจจะใช้รถไถนาเดินตามเหมือนที่เคยไถเมื่อช่วง เดือน ธันวานะครับ ถั่วเขียวก็ยัง เยอะเลยนะครับ เสียดายเนาะถ้าเก็บหมดก็ได้เป็นกระสอบนะครับเมล็ด ถั่วเขียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับมาชมบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ของเดือนมีนาคมนะครับบรรยากาศใน แปลงนา นะครับ แปลงนาข้าวอินทรีย์ที่มีการปลูกพืชหลังนาครับพืชตระกูลถั่วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม